สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูก้อย วันนี้ครูก้อยจะมาสอนเรื่องตัวประกอบของจำนวนนับนะคะ ตัวประกอบหมายถึงจำนวนนับที่หารจำนวนนับที่เรากำหนดได้ลงตัว เช่น A จะเป็นตัวประกอบของ B ก็ต่อเมื่อ B หารด้วย A ลงตัว หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ A หาร B ลงตัวนะคะ ต่อไปตัวอย่างนะคะ 30 หารด้วย 6 ลงตัว แสดงว่า 6 เป็นตัวประกอบของ 30 ในขณะที่ 30 หารด้วย 4 ไม่ลงตัว แสดงว่า 4 ไม่เป็นตัวประกอบของ 30 นะคะ หรือจำนวนที่หาร 18 ได้ลงตัวจะประกอบด้วย 1 2 3 6 9 18 แสดงว่าจำนวนนับ 1 2 3 6 9 และ 18 เป็นตัวประกอบของ 18 นะคะ เรามาดูตรงแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดนะคะครูก้อยให้หนูหาจำนวนนับ ที่อยู่ในรูปของตัวประกอบในการคูณ 2 ตัวนะคะ ตัวอย่าง 18 จะเท่ากับ 1 คูณ 18 3 คูณ 6 6 คูณ 3 18 คูณ 1 2 คูณ 9 และ 9 คูณ 2 จากตัวอย่างนักเรียนสามารถเขียนคำตอบลงในแต่ละข้อ เช่น 1 คูณ 18 หรือ 18 คูณ 1 หนูเลือกมา 1 จำนวนนะคะ ได้ เช่นตัวอย่างนะคะ ข้อ 1 15 15 เท่ากับอะไรคูณกันได้บ้าง 2 ตัว 1 คูณ 15 และอะไรอีก 3 คูณ 5 เก่งมากค่ะ หนูเลือกมา 1 จำนวนนะคะ จำนวนที่ได้คำตอบเหมือนกัน เช่น 2 คูณ 9 หรือ 9 คูณ 2 หนูเลือกมาตอบแค่ 1 จำนวนได้นะคะ โอเค วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเรื่องจำนวนนับไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ